ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเจ้ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะ มื้อนี้เจ้ภัทรก็มีแนวทางแต่ฮานอยเนาะค่ะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ถ้าชื่นชอบในคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ มื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ลาวก็บ่เข้าอีกเด้อค่ะ เจ้ภัทรฟัน 2 ให้เนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่าบ่มาเนาะค่ะเนาะ ออกที่ แต่ว่าที่ว่ามันจะเบิ้ลประมาณว่ากลางๆ คือประมาณว่า 228 หรือหยังซี้ ก็ปรากฏว่าดาวมันก็ 667 เนาะค่ะ 1667 เนาะค่ะเนาะ 1667 มื้อวานนี้เนาะค่ะ ก็พลาดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อวานลาวเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับฮานอยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งก่อน มื้อวานนี้ฮานอย ฮานอยนี่ ให้รูดที่ 9 กับ 7 เนาะค่ะ แต่ว่า 9 บ่มาเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้มีแต่ 7 กับ 8 เด้อค่ะ มี 9 มาที่ VIP เด้อค่ะ 989 เนาะค่ะเนาะ เฉพาะกิจนี่ออก เจ้ภัทรให้ 27 เนาะค่ะ เฉพาะกิจนี่ แต่ว่าอยู่ในนี่ให้แค่สามนอย แต่นี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าตัวเลขที่มันออกไปมื้อวานเนาะค่ะ ฮานอย เจ้ภัทรก็จะเว้าให้ฟัง เฉพาะกิจออก 387 แล้วก็ 27 เนาะค่ะเนาะ ล่าง 27 แล้วก็ส่วนพิเศษนี่ออก 282 แล้วก็ 68 เนาะค่ะ 8 บน 8 ล่าง แล้วก็ปกตินี่ออกที่ ปกติออก 677 กับ 47 อันนี้ตามคาดเด้อค่ะ เมื่อวานเจ้ภัทรเล่น 7 ที่ปกติเนาะค่ะ แต่ว่า 9 นี่มาที่ VIP เนาะค่ะ 89 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวเจาะนี่บ่เข้าเลยเด้อค่ะ ตัวเจาะแล้วลาวนี่มันไปออก 67 ลาวเนาะค่ะเนาะ มันไปออก 67 ลาว สำหรับมื้อวานนี่เนาะค่ะ ฮานอยนี่ นี่ที่เจ้ภัทรให้ไปเนาะค่ะ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้เด้อค่ะ วันนี้เฮาก็จะมาเบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะ เจ้ภัทรก็จะวิเคราะห์ให้ฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ดาวเลข 1 ย้ายเด้อค่ะเด้อ ดาวเลข 1 ย้ายนะคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายวันที่ 18 เนาะค่ะเนาะ ถ้าปกติแล้วก็คือ ปกติแล้วเมื่อวานนี้ลาวเจ๊ภัทรก็คิดอยู่เด้ ดาวเลข 1 ย้าย ดาวท้องแก่ปกติก็เป็นความ บ่แม่นว่าดวงดาวเพิ่นบ่แม่นเด้ค่ะ เป็นความผิดพลาดของเจ๊ภัทรเองที่ว่า มันลืมตัวดาวย้ายกับลัคนาเนาะค่ะ ปรากฏว่าจับคู่กันให้ที่ 16 เจ๊ภัทรก็เว้าอยู่เด้เมื่อวาน 16 นี่ค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่เด้อค่ะ เมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดได้ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี้ ดาวเลข 1 ย้ายนะคะ วันนี้ เลข 1 ย้ายเวลาเด้อค่ะเด้อ วันที่ 18 ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเด้อค่ะเด้อ ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งไปเล็งกับ ที่ตรงกันกับราศีเมษเนาะค่ะ เล็งกันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งราศีเมษมีดาวเลข 0 กับเลข 8 อยู่ อาจจะมาเนาะค่ะเนาะ อาจจะมาที่ 01 แล้วก็ 18 ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเล็งกันอยู่เด้อค่ะ เล็งแบบตรงเลยเนาะค่ะ ย้ายเข้ามามื้อนี้เนาะค่ะ ราศีตุลเนาะค่ะ ย้ายเวลา 10 โมง 32 นาทีโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ 10 โมง 32 นาทีโดยประมาณ เบิ่งเลข น่าจะเลขลาวทีวี หรือว่าเลขหุ้นดาวจีนนี่ น่าจะเห็นเลข 1 ปรากฏขึ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับดวงดาวเนาะค่ะ คือดาวเลข 1 ย้ายนี่ ก็บ่รู้ว่าย้ายมาแล้วเพิ่นจะมีกำลังบ่ แต่ว่าก่อนย้ายนี่กำลังก็ปรากฏว่าก็มาตามคาดเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ ลาวก็มา ก็เห็นมันมาหลายมื้อแล้ว นึกว่ามันจะบ่มาเนาะค่ะ ก็มาคือเก่า ปรากฏว่ามาคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ย้ายนะคะ มื้อนี้ย้าย ก็ย้ายมาแล้วก็จะมาเล็งกับเลข 1 เนาะค่ะ จะมาเล็งกับ 0 กับ 8 เด้อค่ะเด้อ แต่ว่า 1 กับ 6 นี่ก็ เพิ่นจะอยู่แบบองศาเดียวกันเลยเนาะค่ะ 1 กับ 6 นี่ ก็ฝากไว้นำเนาะค่ะเนาะ สำหรับดวงดาวเนาะค่ะเด้อ สำหรับการโยกย้ายของดวงดาวเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรก็เป็นสูตรคำนวณดวงดาวเนาะค่ะ วิเคราะห์ตามดวงดาว มื้อนี้เนาะค่ะ เฮาก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ ตามเวลาดวงดาวเนาะค่ะ มื้อนี้มันมีดาวองศาตรงเด้อค่ะ ฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันจะมาบ่มาเจ๊ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ ว่ามันจะมาตรงบ่ บางทีเจ๊ภัทรว่าพิเศษมันอาจจะไปปกติหรือว่า VIP ก็ได้เนาะค่ะ ก็ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็จั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ ลัคนาอยู่ที่ราศีมีนเด้อค่ะ เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเวลา 17 นาฬิกา 14 นาทีก่อนว่า 15 นาทีเนาะค่ะ ว่ามีองศาตรงบ่ องศาตรงอยู่ที่เลข 8 เด้อค่ะ เลขล่างเด้อค่ะ ล่างของพิเศษ น่าจะเป็น 8 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็มาบนได้เด้ มื้อวานมันก็ออกไปคัก ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้มันจะมาบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เจ๊ภัทรก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะ เลขล่างหรือว่าอาจจะไปล่าง คือจั่งที่เจ๊ภัทรเว้า ถ้ามันมีว่าเด่นตัวใดที่องศาตรง บ่ว่าจะเป็นพิเศษ ปกติ VIP มันอาจจะไปล่างปกติแล้วก็ล่าง VIP นำก็ได้เนาะค่ะเนาะ พิเศษบนนี่ตรงที่เลข 0 เด้อค่ะ 23 องศา แต่ว่าเลขล่างนี่ไปตรงที่เลข 8 19 องศาเนาะค่ะเนาะ 19 องศา มหัทธโนเป็นกัมมะ เลข 8 ก็ได้ตำแหน่งมหัทธโนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะมาบ่มา สำหรับเลขล่างนี่น่าจะเป็น 8 เนาะค่ะเนาะ น่าจะโดดเด่นที่ 8 เนาะค่ะ สำหรับ 89 ไปจั่งซี้เนาะค่ะ 89 81 จั่งซี้ 81 89 83 จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ สำหรับเลขล่างของพิเศษเนาะค่ะเนาะ ถ้าเจ๊ภัทรเล่น เจ๊ภัทรจะเล่นแบบนี้เนาะค่ะ จะเจาะแบบเวลา แต่ว่าเวลาเลขบนออกที่ 17 นาฬิกา 29 นาทีนี่ จะโดดเด่นอยู่ที่เลข 0 เด้อค่ะ พิเศษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็มาได้เบิดเนาะค่ะ จะโดดเด่นอยู่ที่เลข 0 มื้อนี้มีดาวองศาตรงอยู่ที่ ดาวองศาตรงเด้อค่ะเด้อ ดาวองศาตรงอยู่ที่ ปกติเนาะค่ะเนาะ ปกติดาวองศาตรงมี 1 กับ 3 เด้อค่ะ อยู่ที่ 0 องศา มันต้องมาล่ะ ตัวใดตัวหนึ่งระหว่าง 1 กับ 3 นี่ โจโลเป็นกัมมะ เลข 7 ก็แฮงคือเก่าเด้อค่ะ สำหรับปกติเนาะค่ะเนาะ เลข 7 ก็แฮงคือเก่า 1 กับ 3 นี่เจ๊ภัทรจับให้ 1 เด้อค่ะเด้อ ก็บ่รู้ว่าสิจับผิดจับถูก แต่ว่าเลขมันเป็นเทสาตรี มันอาจจะมา 13 เลยก็ได้ เพราะว่าเทสาตรีก็ 1 ก็เทสาตรี 3 ก็เทสาตรีเนาะค่ะ เป็นตำแหน่งดาวที่ตรงกัน เลข 3 ก็โดดเด่นเนาะ จักสิเอาตัวใดล่ะ มันคู่กันมาเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็มาสรุปให้ฟังเลย อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะค่ะ เป็นหยังคือเลือก 0 กับ 1 มาเนาะค่ะ ส่วนเลข 8 นี่น่าจะไปที่เลขล่างเด้อค่ะ เลขล่างเน้นพิเศษแหละ แต่ว่าบางทีอาจจะมาทั้งพิเศษปกติ VIP ก็ได้ล่างนะ มันโดดเด่นที่เลข 8 เนาะค่ะเนาะ เวลาเนาะค่ะ เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณนี่ เลข 8 จะตรงกันที่องศาเวลาออก แต่ว่ามันตรงที่ 17 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ มันก็บ่ได้ไปตรงกับปกติ VIP แต่ว่ามันก็เคยมาคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สรุปเนาะค่ะ เจ๊ภัทรจะฟันให้มื้อนี้ก็คือฮานอยเนาะค่ะ วันที่ 18 ก็เอาแบบดาวตรงเนาะค่ะ เจ๊ภัทรให้แบบเจ๊ภัทรซื้อเลยเด้อค่ะ รูดซื้อแบบนี้คือให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขจะมาบ่มาบ่รู้เด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ สูตรคิดสูตรคำนวณแบบว่ามันจับลัคนาเนาะค่ะเนาะ มันมีหลากหลายให้เฮาเบิ่งเด้อค่ะ วันที่ 18 ตุลาคม 65 เนาะค่ะเนาะ ฮานอยเจ๊ภัทรเนาะค่ะ วิ่งรูดให้มื้อนี้คือ 0 กับ 1 เด้อค่ะเด้อ 0 กับ 1 เนาะค่ะ เน้น 0 ที่ เน้นที่พิเศษเด้อค่ะ 0 บน 8 ล่างเด้อค่ะเด้อ พิเศษ 0 บน 8 ล่าง แล้วก็ปกตินี่ 1 กับ 7 เนาะค่ะเนาะ 1 กับ 7 นี่ยังโดดเด่น VIP ก็น่าจะเป็น 2 เนาะค่ะ หรือว่าอาจจะมา 0 อีกก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเจ๊ภัทรแยกให้เนาะค่ะ ว่าตัวใดตัวใดสิมา แต่ว่าบางทีมันก็มารวมๆ กันเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่ 0 แล้วก็ 1 เด้อค่ะ 01 03 09 แล้วก็เน้นที่ 09 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 09 กับ 01 เด้อค่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ แล้วก็หลัก 1 ก็จะมี 13 16 แล้วก็ 21 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 13 กับ 21 เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณ วางลัคนาเวลาเลขออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจะออกบ่ออกนี่เจ๊ภัทรก็บ่รู้เด้อค่ะ กะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่ 0 แล้วก็ 1 เด้อค่ะ เจ๊ภัทรมั่นใจว่าน่าจะนะคะนะ น่าจะพิเศษนี่เวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีโดยประมาณนี่น่าจะเลข 8 โดดเด่นตรงที่องศาเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับเลขบน 17 นาฬิกา 30 นาทีนี่น่าจะเด่นที่เลข 0 เด้อค่ะเด้อ เลข 8 น่าจะเป็นล่างเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นน่าจะมาล่างหลายๆ น้อยก็ได้เนาะค่ะเนาะ 01 03 09 เน้นที่ 01 กับ 09 เด้อค่ะ ส่วนหลัก 1 ก็จะมี 13 16 กับ 21 เน้นที่ 13 กับ 21 เนาะค่ะ มื้อนี้ดาวเนื้อเลข 1 ย้ายโดดเด่นเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เจ๊ภัทรให้ แต่นี่ก็แบบว่าเจาะให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ กะใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะ เจ๊ภัทรก็บ่รู้ว่ามันจะมาตามคาดบ่ แต่ว่ามื้อวานนี่เจ๊ภัทรรูดปกติ 7 เนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าเข้าบนเข้าล่างมื้อวานนี่ ตัวเลขนี่เข้าบนเข้าล่างเบิดเด้อค่ะ มื้อวานนี่เป็นคู่กันมาเลย กะมื้อวานนี่ฟันให้ 9 กับ 7 เนาะค่ะ ตัวเจาะบ่เข้า แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าเด้อค่ะเด้อ เข้ามื้อวานฮานอย แต่ว่าลาวนี่พลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ กะลากันไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาให้แนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ